Beautiful in white มือขวาเปิด metronome ตัวดำเท่ากับ หกสิบ ตั้งแต่ห้องที่ สามสิบเก้า ถึง ห้าสิบสี่ ค่ะ ตัวโดตรงกลางอยู่ตรงนี้นะคะ มือขวาเริ่มที่ตัวเรนิ้วห้าค่ะ พร้อมไป เรเร two D two T two ลา two stop ลาลาลาฟีซาฟีเรมี two เร two D two T two ลา two stop stop so fi so fi เรมีเรเร two stop เรเรเรดีเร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 ลาลา stop ฟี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 มีมีมี stop ฟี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 มีมีเร one two stop เรเรเรดีเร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 ลาลา stop ฟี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 มีมีฟีฟีฟีซีฟีมีฟีซี.